คันนี้เลยนะคะ Honda CRV สองจุดสี่ EL สองพันสิบหก ค่ะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มี Daylight ด้านบนแบบนี้นะคะคันเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบหก กิโล รถวิ่งน้อยมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเข้ามาอยู่กับรายการรถโคตรสวยค่ะ รายการนี้นะคะเราคัดแต่เฉพาะรถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ แล้วก็รถมีรับประกันนะคะ รับรองว่าใครได้รถในรายการนี้ไปใช้ถูกใจแน่นอนค่ะ คันนี้เลยนะคะ Honda CRV สองจุดสี่ EL สองพันสิบหก ค่ะ สองพันสิบหก ทั้งปีจดทะเบียนแล้วก็ปีผลิตเลยนะคะ รถสวยสภาพดีเลขไมล์น้อยด้วยไม่ถึงหนึ่งแสนโลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ด้านหน้าเป็นโฉมของปี สองพันสิบหก เลยนะคะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มี Daylight ด้านบนแบบนี้นะคะ ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ล้อแม็กเดิมโรงงานค่ะ คันนี้จะได้เป็นสีบรอนซ์นะคะ เป็นสีเทานะ สีบรอนซ์สีเทานะคะ ด้านข้างกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแบบนี้ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คันนี้ ฟิล์มกรองแสงติดมาเรียบร้อยแล้วรอบคัน ด้านหลังไฟเป็นฮาโลเจนนะคะ แล้วก็อันนี้มีโลโก้ ซี ดับเบิลยู ดี นะคะ เป็น ออโต้โฟ ค่ะ แล้วก็ส่วนด้านหลังนี่ตรงนี้เซ็นเซอร์หลังมีมาให้พร้อมเลยนะคะ ทั้งสองจุด ฝาท้ายเป็นฝาท้ายธรรมดา อ่า แบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะรถโคตรสวยนะคะรถโคตรสวย ฝากระโปรงไม่มีถอดน็อตไม่มีขยับนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คตะเข็บเดิมหมดเลยอ่าภายใน ซี อาร์ วี คันนี้จะเป็นห้าที่นั่งนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์อุปกรณ์เครื่องมืออยู่ครบเลยนะคะ จะเป็นห้าที่นั่งภายในจะเป็นเบาะหนังสองแถว ค่ะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีไฟมาให้แบบนี้ อ่าแบบนี้เลย อ่าแล้วก็เบาะก็สามารถพับได้จากตรงนี้เลย นะคะ ดึงแล้วเขาก็จะพับให้อัตโนมัติแบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ มาดูภายในกันนะคะมาเริ่มจากแผงประตูตรงนี้กันก่อนเลยนะคะคันนี้นะคะจะเป็นสีดำทั้งหมดกระจกนะคะ ก็จะเป็นออโต้ เป็นออโต้บานคนขับนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างพับเปิดปิดไฟฟ้าแบบนี้เลย อ่าพวงมาลัย Multi-Function ค่ะ เป็นพวงมาลัยหนังนะคะ มี Cruise Control นะคะ แล้วก็ปรับเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เลขไมล์รถปี สองพันสิบหก ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบหก กิโล รถวิ่งน้อยมากเลยนะคะ คอนโซลนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยหักนะคะ เรียบหรูแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะคู่มือการใช้งาน คู่มือการใช้งานอยู่ครบนะคะ book service อยู่ครบนะคะ มีสมุดรับประกันแบบนี้ นะคะ แล้วก็รถ มือเดียวนะคะ เจ้าของคนเดียวเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ เข้าศูนย์ครั้งสุดท้าย เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโล นะคะ คันนี้นะคะเบาะคู่หน้าคู่หน้าแบบนี้สองตัวนี้นะคะ จะเป็นไฟฟ้านะคะ เดินหน้าถอยหลังไฟฟ้าได้หมดเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสภาพเบาะนะคะ ไม่มีรอยแตกรายงานรอยขาดรอยยวบรอยย้อยเนาะ คันนี้รถสวยสภาพดีแล้วก็ เบาะกลางนะคะ ด้านในเบาะจะมีที่เสียบ USB เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ แล้วก็ power outlet อยู่ในนี้ นะคะ ซ่อนอยู่ในนี้ อ่า แล้วก็มี power outlet ตรงนี้อีกหนึ่งตัว นะคะ ที่วางแก้วมีมาให้พร้อมเลยนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ ด้านหลังเมื่อกี้เราได้ทำการพับเบาะไปนะคะ เบาะจะพับได้แบบ สี่สิบ หกสิบ พับเบาะได้แบบนี้ เป็นรถที่น่าใช้งานมากนะคะ เป็นรถครอบครัวเด็กประสงค์นะคะ น่าใช้งานห้าที่นั่งนะคะ มีแอร์หลัง มีแอร์หลังมาให้แบบนี้ นะคะ แล้วก็เบาะก็จะมีเบาะกลาง มีที่วางแก้วแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถนั่งได้อีกหนึ่งคน นะ แล้วก็ส่วนทางด้านเพดงเพดานหลังคงหลังคานะคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าความสะอาดให้เต็มสิบเลยนะคะ รถสวยสภาพดี แล้วก็เพดานไม่มีรอยดำรอยขาด นะ แล้วก็ <coughs> ตัวนี้ปูพรมกระดุมมาให้แล้ว รอบคันค่ะ มาเปิดฝากระโปรงดูกันนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องเบนซินนะคะ เป็นเครื่องเบนซิน รถเดิมคันหน้าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะ แล้วก็ฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆเลย อ่า สติกเกอร์มอกอยู่ครบหมดนะคะ แผ่นกันความร้อนอะไรอยู่ครบหมด คันนี้ Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี แอล สี่ ดับเบิลยู ดี นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบหก นะคะ เลขไมล์ แปดหมื่นห้าพัน กิโล รถสวย ไมล์น้อย คันนี้นะคะ เอามาจัดโปรโมชั่นในราคา ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ย้ำที ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ คันนี้เครดิตดีดาวน์เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ หรือลูกค้าท่านใดสนใจซื้อเงินสดนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับปั๊มโดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะลูกค้าอย่าลืมนะคะ ใครสนใจติดต่อกันเข้ามาเยอะๆ ติดต่อกับปั๊มโดยตรงนะคะ ได้ราคาจัดโปรโมชั่นแบบนี้นะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ